สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะอ่ารวมทั้งสี่นอยเนาะก็คือนอยเฉพาะกิจเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะ ของวันที่ สิบห้า เนาะก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันก่อนนะคะ เรามาดูผลของวันที่ สิบสี่ กันนะคะ อ่าวันที่ สิบสี่ เนาะ วันที่ สิบสี่ แอดให้เด่นไปที่ ศูนย์ สาม แปด วิ่งรูดที่ แปด เนาะมาดูผลกันสำหรับนอยเฉพาะกิจออก เก้า หก เก้า ล่าง สาม ห้า นะคะ อ่าตัวเด่นนะคะเด่นที่ สาม มา ถ้าใครนำสามไปวิ่งไปรูดก็ได้ สาม ห้า เนาะส่วนในนอยพิเศษนะคะ เจ็ด สาม เก้า ล่าง สาม หก นะคะ สาม มา สาม คู่แล้วนะคะส่วนในนอยปกติเนาะ ห้า แปด หนึ่ง ล่าง หก ห้า เด่นที่ แปด มาวิ่งรูดที่ แปด มา แปด หนึ่ง มาตัวที่เน้นนะคะมาตรงๆเลยเนาะ อ่า ส่วนล่าง หก ห้า แอดหลุดไปนะคะส่วนในนอย วี ไอ พี เก้า ศูนย์ หก นะคะล่าง ศูนย์ แปด เด่นที่ ศูนย์ มา ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ มาตัวที่แอดเน้นเช่นกันเนาะ อ่าวันนี้มาสองคู่นะคะแต่ว่าตัวเด่นมาทั้งหมดนะคะ มาตัวที่แอดเน้นทั้งหมดเลยนะคะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยเนาะสำหรับของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะอ่าวันที่ สิบสี่ นะคะต่อไปก็ไปรับชมของวันที่ สิบห้า เนาะ สิบห้า กันยายนนะคะ ตอนนี้แอดจะแอดตาจะปิดแล้วพี่ๆจ้ะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วเนาะเพิ่งได้ทำคลิปนะคะ และหวยเราพัฒนาเข้า สี่สอง ตัวนี้แอดก็ไม่ได้สรุปเลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามัวแต่คำนวณแนวทางรอบดึกเนาะ อ่ะมาตามต่อนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามนี้เนาะอ่า แนวทางในห้องเราก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้น อ่า หุ้นทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะแล้วก็จะมารอบช่วงสามทุ่มก็จะเป็นลาว ลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ อ่าดึกมาหน่อยก็จะเป็นสามรัฐเนาะลาวกาชาดดาวโจนส์นะคะ หุ้นอาจจะไม่ครบทุกหุ้นนะคะแต่แต่แอดก็ลงหุ้นเฉพาะในกลุ่มเนาะ อ่าในในกลุ่มก็จะลงง่ายกว่าหน้าช่องนะคะหน้าช่องต้องมานั่งทำคลิปนะคะ อ่าแล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจกาแฟนะคะสนใจกาแฟ อ่าทักทายแอดได้เนาะ อ่าตามไลน์นี้นะคะกาแฟแบบนี้นะคะพี่น้องจากกาแฟแบบนี้ มีกาแฟมีโปรตีนนะคะ อ่าสนใจทักทายแอดได้เนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเนาะ นำไปดื่มนะคะเพื่อสุขภาพได้สุขภาพดีด้วยนะคะ ใครอยากหุ่นดีผิวดีหุ่น สัดส่วนกระชับนะคะ ทักมาได้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่สิบห้า อ่าวันที่สิบห้า อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะอ่ะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เนาะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวเด่นกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ หลังๆแอดไม่ได้ปล่อยสูตรเม็ดเดียวหลังหวยออกเลยนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าแอดก็ ทำแนวทางให้ในกลุ่มนะคะรอบดึก ทางขายของนะคะเลยไม่ได้ลงให้เร็วเนาะ ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ อ่ามาดูตัวเด่นกัน ถ้ามีเวลาก็จะลงให้ตอนกลางคืนแอดอยากลงให้หลังหวยออกเสร็จลงให้เลยนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยเวลาแอดก็ไม่พอเนาะ อ่าสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะฮานอยก็จะมีสี่ เก้า แล้วก็เจ็ด แอดจะวิ่งรูดที่สี่นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบสี่สามารถนำเก้ากับเจ็ดไปพิจารณาดูนะคะ อ่าสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับนะคะ อ่าลิงไว้เนาะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะ อ่าแอดก็จะเน้นไปที่สี่หนึ่ง สี่สอง ระวังเบิ้ลนะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าเนาะ อันนี้แอดให้กันเบิ้ล แต่ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลก็ผ่านได้นะคะ วันนี้อาจจะเกินมาตัวหนึ่งเนาะ เพราะว่าแอดให้อ่าเบิ้ลไปด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ